คุณผู้ชมคะจุดนี้นะคะคือพรานหิน8ก้อนของฝั่งไทยเรานะคะซึ่งก็ตรงข้ามกันถัดไปด้านหลังนะคะก็จะเป็นหมู่บ้านโกบัมไบรของกัมพูชาเขาเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ค่ะแนวถนนกั้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะถัดจากนั้นลงไปนะคะเป็นพื้นที่ต่ำลงไปเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ทหารกัมพูชาเขาจะอาศัยอยู่พฤติกรรมของเขาเนี่ยก็จะมาตะโกนโหวกเวกโวยวายยั่วยุทหารไทยเราอยู่แถวแถวถนนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แล้วก็จะใช้พุ่มไม้เนี่ยนะคะเป็นแนวบังตัวเขาเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้วิธีการตะโกนเอามากไปกว่านั้นค่ะตรงหลังคาสีแดงที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นะคะจุดนั้นเนี่ยทหารกัมพูชาเนี่ยเขาก็จะมารวมกลุ่มกันวันดีคืนดีค่ะทหารไทยเราบอกว่านอกจากตะโกนยั่วยุแล้วเนี่ยนะคะก็มีการร้องคาราโอเกะกันด้วยค่ะ
เหล็กตันเลยครับ
ตันใช่ไหม
ครับ เหล็กตัน
ถ้าให้ความพร้อมให้ 90% เลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยทำไปได้ค่อนข้างเยอะเรื่องของระบบรางเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะแล้วก็ทางทหารเนี่ยได้ขนของขนน้ำขนอาหารเนี่ยเข้าไปในฐานโดยใช้กระเช้าตัวนี้ หลายครั้งแล้วนะครับนะพอมาดูวันนี้นะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะมากจากของเดิมครับเป็นกระเช้าที่เป็นสลิงห้อยอยู่ด้านบนนะในการปะทะรอบแรกนะครับตรงนี้เนี่ยถูก กดนะครับกระเช้าเนี่ยถูกกดแต่ไม่แตกสลายแต่ได้รับความเสียหายต้องใช้คำนี้นะเราไหนๆทำแล้วครับก็ทำให้ดีไปเลยทำให้สามารถแบบถึงลูกหลานเราใช้ในอนาคตได้นะครับก็เลยทำเป็นกระเช้าเหล็กและเป็นระบบรางนะครับเพื่ออนาคตท่องเที่ยวมีโอกาสได้รองรับการท่องเที่ยวตรงนี้ด้วยนะครับก็ ทำจากเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่ทำเนี่ยมันมาจาก FC กันจอมพลังนะครับนะร่วมกับ หลายๆท่านพี่ๆน้องๆนะทหารนะที่มาช่วยจนตรงเนี้ยมันมาถึงจุดนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับมาเช็ค ตรวจสอบตรวจทานอีกครั้งหนึ่งในอนาคตแต่ตอนนี้เบื้องต้นใช้งานได้จริงแล้ว
ค่ะ
นะแล้วก็ปลอดภัยด้วย
กระเช้าตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าในช่วงที่มันเกิดการปะทะกันจริงๆอะพี่
ครับ
มันมีศักยภาพพอสำหรับการที่จะเคลื่อนย้ายกำลังพลได้ไหมคะพี่
ครับจากของเดิมนะที่เราทำเนี่ยมันสามารถเคลื่อนย้ายคนได้อยู่ประมาณ4คนเมื่อกี้เราทดลองระดับ8คนแต่ทางช่างเนี่ยแจ้งว่ารับน้ำหนักได้มากกว่า8คนอีกนะครับก็ตอนนี้8คนเราก็มั่นใจแล้วนะเพราะเวลาเกิดเหตุเนี่ย แน่นอนถ้ามีคนเจ็บคนเดียวคงไม่สามารถจะขึ้นมาได้ด้วยตัวเองอาจจะต้องมีเพื่อนช่วยแบกมีเพื่อนช่วยเปิดทางมีเพื่อนช่วยประคับประคอง ก็4คนก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ตอนนี้ได้ถึง8คน นะเอาของติดมาด้วยได้นี่มีอุปกรณ์สร้างฐานขนลงไปทางนี้ได้แล้วด้วย เกินกว่าที่เราคาดการไว้
เกินกว่าที่ตั้งใจ
เกินกว่า ครับนี่8คนยังรับน้ำหนักได้เพิ่มอีกด้วยครับ
พี่ครับพูดถึงเรื่องของเขมรนิดนึงว่าตอนเนี้ยมันเหมือนหลายๆแนวอย่างที่หนองจานเองที่ธมอดาเองเนี่ยเขมรเริ่มเข้ามายั่วยุเริ่มเข้ามาก่อกวนเรามากขึ้นตรงเนี้ยมันเป็นสัญญาณบอกเหตุในเรื่องอะไรไหมคะพี่
ครับ มันทุกคนถ้าย้อนเวลาเหมือนรอบหนึ่งกับรอบสองเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันเหมือนเคยเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ไหม ผมบอกเลยว่าเหมือน ผมเนี่ยจำได้ว่ารอบหนึ่งรอบสองจุดเริ่มต้นของทุกเหตุการณ์มาจากเข้ามายั่วยุ กวนประสาทนะครับแล้วก็พยายามที่จะเนี่ยชวนทะเลาะ นะสิ่งที่ต่อมาก็คือมีในส่วนของทหารบาดเจ็บนะทุกครั้งนะแพทเทิร์นจะมีทหารถูกกับระเบิด เสียขาเนี่ยเราก็มีทหารถูกกับระเบิดเสียขาแล้วทางเขมรก็กลับมายั่วยุอีกซึ่งตอนแรกหลังจากการปะทะ ออกไปไกลมากไม่เห็นหัวเลยแต่ตอนนี้อย่างที่หนองจานนี่ฮึกเหิมขนาดติดอาวุธ10กว่าคนเข้ามาติดประชิดริมชายแดนไทยเลยซึ่งปกติเนี่ย ไม่เคยเจอ ในหลังจบนะแต่เริ่มกลับมาเจอแล้ว ผมว่าทุกคนอย่าประมาทเตรียมตัวให้พร้อม